คำว่า boy love ไปใน TikTok นะคะคือความจริงอะคิดตอนเปิดแท็กอะก็คือคิดอยู่หนักมากว่าแบบว่าฉันทำดีไหมฉันกลัวคลิปบินจังเลยคือแต่ละคลิปที่เห็น กลัวบินอะปิดก่อน เฮ้ยมันได้ไหมอะมาลง YouTube ได้พี่เขาจูบกันแหละคุณพี่ค่ะ เจ๊จ้าสวัสดีค่ะวันนี้พบกันมากันอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาในมุมกล้องที่ค่อนข้างจะแตกต่างนิดนึงนะคะแล้วก็ วันนี้มาทำอีกคอนเทนต์หนึ่งนะคะซึ่งคอนเทนต์ที่ทำวันนี้ก็จะบอกว่าความจริงอยากส่อง TikTok มานานแล้วถ้าดูจากช่องที่อ้าง CCP ใช่ไหมจะมีส่อง TikTok ซึ่งก็อยากทำแหละแต่แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวคอนเทนต์มันจะซ้ำกันอะไรอย่างงี้ซึ่งด้วยความที่ไม่ไหวแล้วจริงอยากทำก็เลย search คำว่า boy love ไปใน TikTok นะคะคือความจริงอะคิดตอนเปิดแท็กอะก็คือคิดอยู่หนักมากว่าแบบว่าฉันทำดีไหมฉันกลัวคลิปบินจังเลยคือแต่ละคลิปที่เห็นในตอนแรกเขียนไปว่า yaoi ใช่ไหม yaoi ก็จะไปออกแนวการ์ตูนกระดูกลิ้นทำไม การ์ตูนใช่ไหมนี่ก็แบบเว้ยฉันอยากได้แบบคนจริงๆเพราะเคยใหม่เคยเล่น TikTok เจอแล้วก็แบบเจอ feel แบบผู้ชายเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยรู้สึกอยากแบบอยาก กรี๊ดอยากวี้ดแต่วี้ดคนเดียวมันก็แบบ นอยนิดนึงนะคะก็คือถ้าใครอยากรู้รากฐานการส่อง TikTok จริงๆเนี่ยก็คือดูใน ทุยช่องอาร์ม CCP นะคะอะไรของกูวะซึ่งวันนี้เราก็มาทำอีกแบบนึงที่จะไม่ได้ส่องหญิงหรือส่องชายแล้วก็อยากส่องชายแต่แบบหาคลิปยากแน่ๆเลยส่องชายส่องหญิงเนี่ยมันหมายไม่รู้จะหาแหล่งไงใช่ไหมนี้เราก็มีแหล่งก็คือหมายพิมพ์ว่า boy love นะคือใครถ้าก็อยากดูก็ไปพิมพ์ว่า boy love น่าจะเจอคลิปแบบเดียวกัน type เดียวกันนะก็เรามาเริ่มจาก คลิปแรกกันเลยเนาะ กลัวบินอะปิดก่อน <laughs> เฮ้ยมันได้ไหมอะมาลง YouTube ได้ใช่ไหมอะแค่เนี้ย ดูนี้แล้วกัน อันต่อไปเลย พี่เขาจูบกันแหละคุณพี่ค่ะ ไปต่อไปอันนี้อันไหนดี อันนี้อะ มีเซ็นเซอร์ด้วยมึงมันมีอะไร
Wipe it down. Wipe, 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 wipe it down. Wipe, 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 wipe it down.
โอ้ยฉันต้องดูหน้าปกดีๆสักครู่ <laughs> จากหน้าปกที่แบบเฮ้ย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 จะบอกว่า เรื่องนี้เป็นการ์ตูน เคยอ่านอยู่อ่านไม่จบด้วย อย่างหล่อแต่เขาเป็นรับคุณพี่ <laughs> อ๋อสปอยไปเนี่ยยังหล่อเลยแต่ว่า เหมือนจะต้องโดนเป็นรับเนาะ เออ <laughs> เอย learn more about ขออนุญาตหาปกคลิปที่อันนี้หมุนเปม อินเทอร์เน็ต ชายหญิงนะเอ้ยชายหญิงอะไรวะเชือกป่านนะจ๊ะ ต่อไปนะคลิปนี้น่าจะไม่โดนอะไรแหละ
Bitch, I got it off the muscle. You wanna fight on tussle? I'm talking about bitch, I
ทำไมอะเพลงนี้เหรอครับว่าอะไรวะคือปกติฟังเพลงนี้จะไม่รู้สึกแต่พอฟังอันนี้รู้แบบเหมือนแบบอดหลัวข้างหลังก็แบบ <coughs> หล่ออะไรเงี้ยคือหลัวใช่ไหมคนข้างหลังน่าจะหลัวแหละเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ น้องนางนั่งตักกันจ้า หาตัวจะหาไกลๆหน่อย ไม่มีแล้วอะ อันนี้ แก่ร่างบางร่างหนา ต่อไป คือดูคนเขารักกันนี่มันเป็นสิ่งที่ดีหรอ หมั่นไส้ได้ปะ <laughs> มีการทาครีมให้กันด้วยเกลียดอะ พยายามหาแบบสิ่งที่หน้าปกไม่ได้รุนแรง <laughs> กลัวข้างในมันแรงเกิน เอิ่ม อันนี้ ญี่ปุ่นปะ ใช่ไหมหึงแล้วเหรอหนู เฮ้ยมันบ่ฟินเลยคุณพี่มีคลิปฟินกันเยอะคลิปฟินก็คือ หลุดไปแล้วจ้ะแบบว่าไม่สามารถดูได้ เขากอดกันกับคุณพี่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ไหม ใช่แหละ อย่า คลิปสุดท้ายแล้วอะ มันจะมีเคยดูที่เป็น TikTok แบบ คือจริงเป็นผู้หญิงตัวนั้นฉันก็ลุกเหมือนกันนะมีความแบบใส่แมสให้กันแล้วมีการมามองฉันด้วยนะกูลุกก็ได้กูไม่อยู่ก็ได้เป็นผู้หญิงตรงนั้นกูก็คงลุกเหมือนกันนะแบบ เห็นคนเขารักกัน โอเคก็ จบแค่นี้แล้วกันคลิปนี้มาแบบสั้นๆเลยเพราะว่า คลิปมันเบอร์แบบ ปกกีดอะ <laughs> งงเหมือนกันแต่แบบว่าจะพยายามอยากเล่นส่องเนี้ยไม่อยากเล่นส่องแบบนี้เยอะๆนะแต่แบบไม่ค่อยแบบ ทำแล้วไม่รู้จะสนุกหรือเปล่า นั่นแหละ